บิวไม่ได้ไอ sharpshooter เล่น
หลังฮะ หลังไอ้
เล่นดับ
เดี๋ยวตัวอ้วนตัวอ้วนตัวอ้วน
เอ้าโด
โอ้ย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 
นี่ฟ้า
ว้าว nice baby
ตามผมตามผมมา
baby ลาว อู้ลูกซองเอ่อ ยังไงดี นายอย่าขัดจังหวะเราเราจะซื้อจะเก็บลูกซองก่อน เฮ้ยพวกนี้ ไม่
ไม่ทราบว่าคุยกันมารู้เรื่องเนี่ยนะฮะ
ไอ้เหี้ยก็ผิดเอือ อ้าวเฮ้ย แม่งขัดจังหวะความ
มันมีปืนกลอยู่ด้านล่างอ่ะ
โอ้ยผมจะตายแล้ว
ใครเหนื่อยมาโดมั่ง
กัปตันกิลบอสฮะใจเย็น
อ้าวร้านมันอยู่ตรงไหนวะ ร้านอยู่ไหนวะ To go shopping อู้ yeah โอ้
ช้อปปิ้งทางนี้ฮะ
ครับผมลงไปเก็บกระสุนนะ การโดคือจิตวิญญาณ
กันโดมันเป็นจิตวิญญาณแห่งดราก้อนบอลรู้จักไหม
มันเกี่ยวอะไรกับดราก้อนบอลวะเนี่ย
กันโดมาเริ่มจากดราก้อนบอลไม่เชื่อถามพี่รอเบเกอร์ดู
ไม่อะ
<laughs> อ่ะเขาพูดในเกมสกายริม
ไม่อะ
เคเมอร์ขายนี้ครับเรารวย โอ้ปิ๊ปีบอม ซื้ออะไรเล่นดี เอ่อ ไม้น้ำเดียวไม้น้ำ ใช่ใช่ปะ ใช่อาโม <laughs> โอ้โหพี่แก เอ็ม สี่ ติดระเบิด หรือว่าติดไฟวะ โอ้โหติดระเบิดด้วยอ่ะ
ติดระเบิดนะ
เฮ้ ทำได้ไงอ่ะ
ก็บอกแล้วกันโดมันเป็นจิตวิญญาณโอ้
อู้ไรเฟิล
แล้วยิงระเบิดยิงยังไงวะเนี่ย
อุ้ย อ้าวโดแย่งแย่งกูด้วย
ปืนฟรีครับคุณรันปืนฟรีครับคุณรันทางนี้ฮะ
คืออะไรครับ
ไม่รู้ฮะไอ้ปืนกากๆนะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวเวลายิงปืนระเบิดนี่ยิงกดอะไรอ่ะ
จะรู้ไหมล่ะ
อ่ะชิบหายแล้วเอากด F
นี่ไม่เคยใช้อยู่
อ้าว hand cannon หายไปข้างหนึ่งเวรกรรม เราสายคาวบอยปืนคู่ตลอดชีพ
มาเร็วมาเร็ว ตอนนี้บูบูหาซอมบี้แล้วไม่ต้องกลัว beginner
อย่าไปบอกเขามากสิโอ้
ไม่รู้ซะแล้วว่าผมใช้ปืนอะไร
เอ็มซีโคตรโคตรแรงเลยอ่ะโอ้โหโคตรดีเลย
ปืนอะไรอ่ะ ปืนอะไรจริง ปืน ปืนพกเหรอ
ดีสุดๆ Amazing Japan เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหควงลูกสองคู่ปัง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 
ชุดเกราะฟรีครับหลังประตูทางซ้าย
โอ้จุดจบของมันคือการโดนยิงหัว กระสุนเราไม่เปลือง แอบนัดเดียวหลับ โอ้ไอ้อ้วนง่าย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย F F F
เอ๊ะทำอะไรไม่ได้
อันชิบหาย จริงกดระเบิดกดไลค์อ่ะเนี่ย โอ้ดูแลกดไลค์
อ๋อเปิดไฟ
เอาไปกิน
เฮ้ยกดยังไงอ่ะโอ้สุดยอด
แรงแรงแรง
ว้า slow motion
เห็นไหมผมเล่นเร็วหรือเล่นเร็วฮะ
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
ดูอะไรฮะเฮ้ยถอยมาถอยมา
อะไร โอ้อะไร
คุณลั่นโอ้โห
ใครยิงใส่ตัวเองอะเลื่อนรถแต่ยิงใส่เพื่อนนะไม่เป็นไร
อืม
นะคุงไปไหนนะคุง ล่าซอมบี้แล้วเหรอ
ผมอยู่ทางสว่าง
โอ้ไปทางสว่าง
นี่ไงฮะผม กำลังตกจากแอค
หัวกระจายเฮ้ยจ้า อยู่ได้นะ
โยเดนหน้าเบช มันมากเลย
อย่างนี้เราต้องสนับสนุนให้พี่เขาซื้อเกมแท้ <laughs>
ใช่ครับ แอคฟรีฮะ
โอ้เจ็ดร้อยห้าสิบทำไมซื้อไม่ได้ อ๋อ <laughs> เรามีของเล่นใหม่ <laughs> จะโดนเผาตายไหมวะ
หัวเราะคนอื่น
หัวเราะโคตรแบบ อาเบะ
นี่เท่เท่เท่
ขอได้คนเดียวฮะ แถวนี้ แถวนี้ไม่หืนไม่หืนจริงอยู่ไม่ได้
อ่า มานี่ มานี่
มา มอนี่มอนี่มอนี่โอ้ยเอ็มเจ็ดเก้าว้า
เอาละครับ
ว
พี่แกเล่นไม่ตรงสายอาชีพไปแล้วครับ ได้คิดเราว่าผมตรง <laughs>
เฮ้ย เอ็ม จี ติดระเบิดแล้วก็ เอ็มเจ็ดสิบเก้า
เออ
แต่ละ
โอ้โห
ดูดูเราเท่สุด
แต่ละคน
โคตรเทพ
เราเท่สุด
โชว์ปืนโชว์ปืน
<laughs>
โอ้โห ลันลันแก๊สเลย
ผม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 ขอผมขอแทรกอะไรนิดนึงฮะแต่ละคนอวดกันอยู่นั่นแหละปืนไม่ตรงอาชีพกันสักคนน่ะ
อ้าวใครเนี่ย อ้าวไก่มายืนฟันผม
ผมตรงฮะ
โอ้แล้วเขาวิวเยอะเนี่ยเขาเบอร์เซิร์ก
รู้สึกว่าเกมนี้หัวคนจะแข็งกว่าเหล็กอีกนะฮะเนี่ย
ดูสิครับฟันที่หินกระจายครับเศษเหล็กกระจาย
ดูนี่มันใส่อะไรหมวกกันน็อก เออทหารใส่หมวกแล้วหมวกกันน็อกอะ
ยิ่งกว่าหมวกกันน็อกอีกนะครับ
หมวกกันนกอะฮะกลัวขี้นกหล่นใส่หัว
ถอยมาฮะ
คือห้องเนี้ยที่จริงไม่มีคนนะถ้าไม่มีพวกเราเข้าจริงป่ะครับ
จริงครับเขาไม่เล่นครับ killer
อืม
โอ้ อาร์เมอร์
เอ้
อย่าแย่งผมสิ
ยเต็มเต็ม ไม่ได้แย่งฮะ ลาช็อต
ยิงรอ มีตัวให้ปืนไหม อู้ล่าซอมบี้ดีกว่าเว้ย
น่าสงสารเลยลันเอ้ย
เราเราเรียนแบบพี่ออยมา
เออ พูดถึงเขามากเลยแต่คนอื่นเขาคิดถึงน่าจะตูม
ผมก็เรียน แบบเขา
อ้าวโดนย่าง นักคุงเดินไปทางสว่าง
โอ้ย
ว้าย่างซอมบี้ อ้าว ผมย่างซอมบี้ ใครอยากกินเนื้อย่าง
ลก
อาอิชิตันบ้างครับ
สวัสดีฮะคุณรัน
อ้าว
โอ้ยเกือบตายแล้วอ่ะ
อะไรไม่หมดแล้วพวกเราไปดิเอ้ยซอมบี้ถือซอย อู้เอาหมอ
โคโลมี
เอ้ยหันหลังไป แล้วก็ไม่เจออะไร
อืม
อู้แมงมุม แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันอยู่บนหลังคา
ชาติแม่มันอยู่บนอันคาตอนนี้มันตุยหลังโอ้ย
อ๋อเรารู้ที่เปลี่ยนปืนลูกโม่กระสุนแล้ว โอ้เจอเสื้อเกราะด้วย อู้อาหมอ เย่ อู้ไรเฟิลไอ้ลูกซอง
หมอจิ้มตูนเฮ้ยหมอจิ้มจิ้มเข็มไม่โดน
อยู่ไหนกันน่า
ถามอ่ะ
เร็วยิงตัวสุดท้ายสิ
ไม่รู้อะตอนนี้จบ
เราจะไป มาเนมาเนมาเน อย่างนี้ มันเป็น
ไอดีสองอันนี้
มันเป็นธุรกิจนะ หรือว่าคุณไม่ต้องการธุรกิจกัน
ไอดีซัมเมอร์นี้
แล้วเมื่อกี้ต้องวิ่งขึ้นมาทำไม
Come on, give me some bloody money. ใครจะเอาชุดเกราะ
ตอนนี้ที่ผมเล่น
ไม่มีครับรวยชุดเกราะครับตอนนี้
ฟรีฮะ คุณบอสเอาชุดเกราะฟรี
ตอนนี้ที่ผมเล่นโหดที่สุดละ
คิลเลอร์บอสเอาชุดเกราะเหรอนายข้างบนอ่ะ
ตอนนี้
ไม่เอาไม่เอาผมผมเก็บแล้ว
ไม่ทันแล้วครับ
เออจะ
ก็ผมเรียกก็ไม่มาก็เลยเก็บเลย
ขายทิ้งครับ flamethrower เรารวย
เฮ้ยดวนฮัทแคนนอนแคนนอนคู่วะ บอนี่บอนี่บอนี่
Combat Hunter Shotgun
ฮ่าเสียง
เออผม
หีเดินไป
เอ เอ สิบสองสี่พันเลยเหรอครับ ผมไม่มีตังค์
เจสัน
จะซื้ออะไรไป
ผมซื้อไอ้นี่เลย เรา
โอ้
เราซื้อนี่ดีวะ
ว้า
ไทยเอ็นจีเก้าได้เท่าไหร่วะเจ็ดร้อยกว่าโอเค เอาแล้วซื้อ อ้าวพื้นที่ไม่พอ มาเสียเงินไปฟรี
ดูสิ
ชุดเกราะฟรีฮะ
ๆไม่ต้องฮะ
ดูสินาย
ซื้อไปแล้ว
ถือคาตานะอย่างเท่เลย ว้า จะตรงซ้าย
กลับแคมป์กลับแคมป์
ฮะ
ตอนตอนนี้อัดคลิปอยู่เปล่า
อัดอยู่ครับอัดอยู่
อัดอยู่เปล่า
nemesistv ครับ เราจะโด่งดังในไม่ช้าชาติหน้าคงจะโด่งดัง
คือลิฟลิฟ สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบคุณช่วยคนจนคุณช่วยคนรวยช่วยกูด้วยกูติดจะลิฟติดเลส แม็กนำกูแม็กนำกู
มึงเล่นแย่งกูยิงหมดเลยอะ ไม่ใช่
ปวด
อ่าเฮชอ
ไม่ได้ headshot โดนอะไรอะ
อ้าว
โดนกลางหัวใจเลย
เลย วิ่งมาเราจะเป็น berserker ให้ดู ไกลละไป
โอ้ย ดูพี่แกอะเล่นสายสายเออ snipe ไปเล่น berserker จ่อยอะ พี่แกไปเล่น sharpshooter ไปเล่น
เราเล่นได้ทุกอย่าง
berserker จ่อย
เราก็เล่นได้
ไอ เล่นปืนไม่ตรงอาชีพปัญญาอ่อน
ผมจะเป็นหนึ่งในนั้นละเดี๋ยวจะเดี๋ยว wave สุดท้ายจะซื้อ
wave สุดท้าย
ไม่ไม่ wave สุดท้ายขายแล้วซื้อ ธนูกันทุกคนอะหน้าไม้อะ
เฮ้ย
รับรองรับรองหนุกอะ
จริงเหรอ
ผมรู้สึกว่ายิงไม่
ยิงบอสแรง
แม่นเลยหน้าไม้ ไม่
แม่นแม่นแม่นมากครับ
คือผมยิงไม่เป็นครับ
เจอเจอนั่น
เรายิงไม่เป็น อุ้ยอุ้ยมันล็อตนี่ แล้วมันหายไปไหนหมดอะซอมบี้อะ อู้ข้างหลัง
ไม่รู้ฮะ
หายไปไหนหมด ซอมบี้ขาดแคลน
อู้มาแล้ว
ปล่อยผมปล่อยผมผมขอยิง
พอมันมีน้อยก็อยากเจอมันพอมันมีเยอะก็ไม่อยาก
โอ้โหได้โอ้โหลาโอ้โหมันมันแหลก พี่แก มันแหลก
เลื่อยหัวไอ้ตะเกีย
ไอ้หัวเราแข็ง หัวเราแข็ง
เอ็มเจ็ดเก้าซื้อมาไม่ได้ใช้ปัญญาอ่อนมาก
ใช้เว็บเดียวกัน ไอ้เออ
ได้ไอ้อ้วนเออได้ไอ้อ้วนเออไอ้อ้วนเออ
โอ้ยทำไมมันจะ
แล้วแล้ว หิวหิวหิว
ผมแซงแล้วนะฮะคุณรัน
ครับ เออ
ดูสิครับ
ก็ผมเล่นนี่ครับ
ขาย เอ็ม สี่ เอ็ม สี่ สองศูนย์สามทิ้งดีไหมแล้วก็ค่อยไปซื้อไอ้ปืนโหด
นะฮะเจอ
ขย้ำ
<laughs>
ขย้ำหลังคา
อ้าวอีกตัวหนึ่งมันไหนไปไหนอ่ะมันมันปล้นเราเหรอ
นี่นี่นี่คานอยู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 ่
จะวิ่งตามผมทำไมฮะ
บิสเนสอยู่ครับ
ผมไม่ได้พาไปผมไม่ได้พาไปทางซื้อของหน่อย
โอ้เก้าเก้าเทคนิคเลยเก้าหัวเทคนิคคือ
พังหัว
เดี๋ยวเดี๋ยวหัวหน้าไก่ก็มาแล้วฮะ
ปิดประตู
เดี๋ยวเดี๋ยวหัวหน้าไก่ก็มาแล้วฮะ
หัวหน้าไก่
ใครวิ่งตามผม
เดี๋ยวพวกเราจะเป็นไก่แทนนะเพราะว่า
เดี๋ยว
วันนั้น
เดี๋ยวพวกเราจะเป็นไก่แทนนะเพราะว่าเป็นไก่
พวกเราต้องใช้ธนูกันทุกคนนะจำไว้
วันนั้นพวกคุณต้องเห็นผมเล่นกับสตอมครับ เล่น beginner เวสลอนดอนครับไปถึงหัวหน้าไก่วางปีปีบอมครับโดนปีปีบอมระเบิดตายเองหมดเลย
ทำไม
นี่แหละผมคือที่จริงอ่ะคือเราผมมีเงินสี่พันกว่าสามารถวางไฟบอมได้อ่ะ แต่ไม่วางดีกว่าใช้ธนูยิงอ่ะสะใจกว่าเยอะเลย
ปลอดภัยก็ด้วย ใช่ไหม
จริงจ้า ไอ้ลาลันโชว์เสียง
ไปแล้ว
กูไม่ได้เกย์นะกูแมนร้อยเปอร์เซ็นต์นะนะ
เกย์อะ เหนือจ้ะพิสูจน์ดิ
เป็นบิตูด
นายนายจะเอาตัวเราได้
บิตูดดิ
ไม่ใช่ละ
นี่นี่นี่ดูปืนโหดแล้ว
นี่นี่นี่ดูปืนโหดแล้ว
อู้ กูซื้อแล้วนี่หว่า
โอ้ย
ไหนไหนปืนโหดไหนดูดิ
ไอ้นี่มันทำอะไรวะเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
อุ๊ย กลับมาแคมป์
ดูมันดิบ้าป่ะเนี่ย
อ๋ออันนี้ช่างประปาของเรานะฮะ
ซ่อมท่อเขาซ่อมท่ออยู่ครับ
อันนี้คือเรื่องหาของช่างประปาดูใส่ดิใส่หมวกกันน็อกอย่าง
พอดี ซ่อมดิส้วมไม่ไหลโอ้จะเข้าห้องน้ำแล้วไม่ใช่ละ
ซ่อมไหมฮะซ่อม ซ่อม ไม่ซ่อม
สู้ไม่ไหว
ซ่อมมา
อ้าเสียงเกมาก นี่ปืนโหดนะปืนโหดนะปืนโหด
โอ้โห เล่นได้ โอ้ว้าว
เฮ้ย
ไหนครับคุณนัท
ปืนที่ berserker เขาชอบซื้อกันนะครับปืนนี้
ซื้อฮะซื้อ โอ้โหปืนชาร์จอย่างดี
ผมเห็น berserker เขาเล่นกัน
ใช่เหรอครับ
โอ้ยแรง
มาบ้าเลือดเลยตอนนี้
แรง โอ้ยยิงมันเลยเว้ย
โอ้เอเอสิบสอง ใครถือวะ เมื่อกี้ใครถือเอเอสิบสองวะ
เออเออ เออยิงอะไรวะเนี่ย กูยิงอะไร
ขอเธอแค่เพียงเท่านั้น เคยเคยรักกันเบาๆ เคยเคยรักกันเบาๆ